สวัสดีครับวันนี้ข่าวด่วนข่าวดังพาทุกคนมาชมความน่ารักของลุงพลกันบ้าง หลังจากคลิปที่แล้วนะครับข่าวด่วนข่าวดังได้นำเสนอคลิปของลุงพล มีความเป็นเองกับแฟนคลับ แล้วก็ปีนขึ้นไปหลังคามุงหลังคาเองด้วยนะหลังจากมุงหลังคาเสร็จลงมานะครับก็มาเจอแฟนคลับอีกกลุ่มหนึ่งนะ มารออยู่หน้าบ้านลุงพลก็ยังมีความน่ารักนะครับมาถ่ายรูปกับแฟนคลับอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยกันเลยทีเดียวนะฮะหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ ก็มานี่ทั้งหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ใส่แว่นดำซะด้วยอุ้ยมือใครโผล่มาเนี่ยเนี่ยยูทูบเบอร์ชัวร์ๆเลยคนนี้นะครับอ้าวคิวมาอีกแล้วนะอีกหนึ่งนางฮะ สาวสวยตามมาด้วยอีกหนึ่งคน และอีกหนึ่งคนครับนานแอคท่ากันใหญ่เลยบรรดายูทูบเบอร์ก็นั่น ส่องลุงพลกันใหญ่เลยทีเดียวนะครับนี่คือความน่ารักของลุงพลนะครับที่มี ความเป็นมิตรนะฮะมีความน่ารัก มีความเป็นกันเองกับแฟนคลับทุกๆคนนะฮะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่ทำให้ลุงพลนะครับกลายเป็นขวัญใจ แม่ยกพ่อยกแฟนคลับทั้งหลายแหล่อย่าง มากมายล้นหลามเลยทีเดียวนะฮะนั่นแฟนคลับก็ยังไม่หยุดนะหนึ่งสองสามสี่อีกสี่นางบรรดายูทูบเบอร์ก็ถ่ายรูปไม่หยุดเลยนะโอ้มันกันใหญ่เลยนะครับยูทูบเบอร์นะครับ อ่ะ ถ่ายเบื้องหลังกันบ้างนะครับ อืมลุงพลยิ้มเหนื่อยไหมเนี่ยนะยิ้มทั้งวันนะฮะไม่รู้เหงือกจะแห้งหรือเปล่าแต่นี่ก็คือเสน่ห์ของลุงพลนะที่ทำให้หลายคนชื่นชอบนะครับที่เขาถึงแม้ว่าจะดังแล้วก็ยัง ประพฤติตัวปฏิบัติตัวเหมือนเดิมเหมือนที่ผ่านๆมาทำตัวแล้วก็ใช้ชีวิตเหมือน คนปกติทั่วๆไปนะฮะเหมือนกับว่าตนเองไม่ใช่คนดังโน่นวิ่งไปโน่นแล้วนะไม่รู้วิ่งเข้าป่าไปทำอะไรนะฮะเอออ่าแต่นี่ไม่ใช่หนีแฟนคลับนะฮะอ๋อโน่นไปโน่นแล้วตามไม่ทันกล้องตามไม่ทันนะฮะลุงพลวิ่งไวมากนะครับอ่ะก็เลยนำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังนะฮะได้เห็นบรรยากาศที่ลุงพลนะ อ่ามีความเป็นมิตรกับแฟนคลับนะก็ชื่นใจจริงๆนะอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามข่าวด่วนข่าวดังด้วยนะครับขอบคุณครับ